สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศึก สิบสอง ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
นี่ สั่งสมัยสั่งมาเลยสมัครเราคุณมาสมัยจะมารับประ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
นี่คือเรากำลังจะมูกันอยู่ใช่ไหมฮะ
เอาใช่สิเราต้องไปให้สุด
อย่างพวกเรานี่มันกะโหลกกะลา
ธรรมดาเหรอ
ธรรมดา
อ๋อพวกเขานี่มหาศาลเหรอ
ตัวพ่อตัวแม่
แต่ละคนแบบว่าเยอะแยะ เอาไปพบกับพวกเขาคุยกันหน่อยสิบสองท่าน
สิบสองราศี
ราศี
สวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราพูดกันถึงเรื่องเวลาก่อนขึ้นเวทีเนี่ยเมื่อกี้เราก็ต้องสวดมนต์แบบมูมูนิดหนึ่งก่อนแบบทำการแสดง
ไหว้ครู
คุณมีไหม
ก็คือบอกธรรมดาว่าเราชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเรามาทำการแสดงที่นี่ก็ขอให้เปิดทางให้เรานะขอให้ขึ้นเวทีแล้วมีแต่คนรักคนเมตตาอะไรเงี้ยถ้าเราทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้
อ่าอันนี้ของแม่หายของเราของเรา
ของหนูว่าถ้าปุ๊บเขาบอกว่าหุยถ้าเขายกทุกขึ้นมาปุ๊บแสดงว่าที่เนี่ยเขาต้องมีของดี
แล้วมีบทสวดของเราไหม
นึกถึงตัวเลขอะเหรอ
ไม่ต้องนึกถึงตัวเลขสิแม่ตัวเงินทองไม่อยากได้อยากได้ผัวผัวผัว
เอาเราไป
ขอผัวเลย
เราขอผัวเหรอ
บอกกันที่ว่างานเล่าจ้ะขอให้มีผัวหล่อเหมือนยูโด
บอก
ขอให้ผัวไม่ขี้โมโหเหมือนพี่แพท แล้วผัวไม่ต้องแรดเหมือนยายบุ๊กโตะ ขอให้เงินทองมีมั่งคั่งเต็มโต๊ะเหมือนพี่เพชร แล้วแล้วแล้วขอให้หน้า เหมือนเสนาลิง
หน้าเกรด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 ของเรามีแบบคาถามีอะไรก่อนขึ้นเวทีก่อนทำการแสดงมีไหม
เวลาไปไหว้พระมูอย่างเงี้ย
อย่างที่ของแม่ฮายแหละครับว่าก็คือบอกชื่อตัวเองชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรก็บอกให้หมดเลย
เฮ้ยเบอร์โทรศัพท์
บอกเลย
จะจองตั๋วเหรอครับ
ไม่
รายละเอียดขนาดนี้
เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์เนี่ยเราก็ดูมาไง ทะเบียนรถเราก็ดูมาอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ต้องขอให้มันแบบเผื่อเทพรับฟังปุ๊บก็จะบอกว่าเออถ้ามีใครติดต่อเนี่ยติดต่อเบอร์นี้เลย
เฮ้ยต่องาน
อ๋อน่าจะเป็นเทพของ เอ ไอ เอส ครับ ของคุณอ่ะของคุณ
ของบุโกะก็พูดคล้ายๆกันเลยบุโกะว่าท่องนะโมสามจบก่อนแล้วข้าพเจ้านายธนชพันธ์บูรณาชีววิไลอะไรอ่ะ
ผิดแล้ว
ว่า
พอเป็นนายปุ๊บเทพงงแล้ว
ก็จะเอาหน้าตัวเองไปมองหน้าเทพหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วบอกว่าหน้าแบบนี้แบบนี้นะคะของวันนี้พศนี้นะคะหนูเคยไปที่เชียงใหม่หนูก็พูดอย่างนี้เลยหนูก็ว่าหนูเนี่ยจะมาขอ
ดอยคำเหรอดอยคำเหรอ
ใช่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาวันนี้พศนี้งานมีวันนี้เวลานี้หนูขอได้แล้ว เชื่อไหมเอาตอนนั้นประกวด เสร็จแล้วคำถามมีประมาณยี่สิบคำถามพอเขาหยิบขึ้นมาแล้วอ่านคำถามหนูไม่มองเลยนะขึ้นมาปุ๊บแล้วเป็นคำถามที่เราเก่งเอาไว้ในใจอ่ะยิ้มเลยในใจมงแน่นอนค่ะ
พี่แพทมีไหม
พี่แพทเนี่ยสวดมนต์ทุกคืน
สวดสวดทุกวันแต่ว่าเวลาไปแสดงอะไรเงี้ยก็คือว่าจะไหว้หลังเวทีปกติคือก็ก็พูดชื่อนะ
จุดธูปไหมมีการจุดธูป
ไม่ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเราต้องสำคัญคือเราต้องตั้งจิตให้ดีบอกชื่อแล้วก็บอกว่าขอให้งานทุกอย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆขึ้นเวทีไปก็ขอให้คนชอบมีความสุขแล้วก็มีคนรักเยอะๆแบบนี้
นะอยากรู้นี่ลูกซาตาน
ลูกซาตาน
มีเวลาแบบคุยกับพ่อซาตานยังไงบ้าง
ก็นอกเหนือจากพี่ๆแล้วอะค่ะที่ก่อนขึ้นเวทีเขาก็จะมีอ่าบอกชื่อบอกอะไรแต่สำหรับหนูเนี่ยจะเป็นคาถาที่ให้เราสวยกว่าใครและต้องยืนหนึ่งก็คือน้ำเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูสารพัดสตุวินาศตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
พี่จอยเวลาจะแสดงลิกงลิเกอะไร
คือเรานึกถึงพ่อแก่อยู่แล้วเราก็จะนึกถึงปู่ย่าตายายที่สั่งสอนเรามาให้ลูกขึ้นบนเวทีไปแสดงให้ตลกให้มีคนขำนะเฮนะฮาพุทโธธรรมโมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีนะเฮนะ
นะเฮนะฮานะเฮนะฮา
ลิลลี่มีไหม
ส่วนใหญ่แม่กับพี่จะสอนแบบให้ไหว้ครูหมอโนรากับตาพานค่ะเพราะว่า
ครูใหญ่
ใช่ค่ะก็คือที่บ้านตั้งเป็นหิ้งไว้เลยค่ะแล้วก็จะจะมีแบบไหว้รอบเดือนบางทีแม่เท่าอ่ะคุณยายค่ะก็จะไปรำโนราใช่ค่ะแล้วก็
คุณยายรำโนรา
ใช่
ถวาย
ใช่ค่ะแล้วก็เวลาก่อนขึ้นเวทีก็จะมีไหว้ครูหมอโนราไหว้ช่วยคุ้มครองลูกอย่าให้มีอันตรายหน้าเวทีนู่นนี่นั่น
อันนี้เขาสุดแล้วทางทางภาคใต้
แพรวา
หนูก็ไหว้เหมือนทุกคนทั่วไปแต่หนูจะไหว้คือหนูจะไหว้เทพข้างบนก่อนครูบาอาจารย์แล้วหนูก็จะต้องแตะพื้นทุกที่ที่ไปใช่
จริงๆนะคนคนคนโบราณเนี่ยนะอัศจรรย์นะเขาเตรียมการไว้ดีนะรู้ไหมทำไมเขาต้องไหว้ก่อนขึ้นเวทีหรือทำงานหรือทำอะไรเจริญสติแล้วให้เราลึกถึงอะไรรู้ป่ะครูบาอาจารย์สิ่งที่เราเคารพเราก็จะนอบน้อมพอเราออกไปข้างหน้าเวทีเราก็นอบน้อมต่อต่อแขกของเราอะมันทุกคนก็เอ็นดูเราเท่านี้เลย
สาธุมาดูกันสิว่าเทพจะรักใคร
ครับผม
เปิดศึกข้อที่หนึ่ง
ราศีใดในช่วงนี้โชคดีมีชัย
มาตอบว่าราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
เห็นงานเขาบ่อยบ่อยแบบบ่อยมากขึ้นเยอะมากๆแล้วรู้สึกว่าเขากำลังแบบมีสิ่งใหม่ๆเป็นพิธีกรพิธีกรมีพงมีเพลงได้มาโชว์ได้มาแบบเหมือนแนะนำให้ทุกคนรู้จักผลงานเขามากขึ้นเลยอยากให้เขาโชคดีมีชัย
โชคดีมีชัย
เป็นการอวยพรเขา
อ่าผมชอบเขานะผมว่าผมว่าเขาเป็นคนเก่ง
อยู่ที่ไหนก็มีแต่เสียงหัวเราะ
จริง
และอันตอบว่า
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
คนนี้โชคดีมีชัยแน่นอนค่ะรอมาหลายสัปดาห์แล้วลุ้นอยู่คนนี้แน่นอนเรื่องธุรกิจเรื่องงานแล้วก็เรื่องต่างๆหนูว่าเขาน่าจะเป็นคนที่โชคดี
อ่าโชคดีมีชัยนะ
แล้วผู้กองตอบว่าราศี
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
คือต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างที่พี่เพชรจ้าพูดถูกต้องพี่เพชรจ้าเนี่ยเป็นคนที่มีข่าวมาก่อนหน้านี้สิ่งเหล่านี้เวลาจะมีข่าวเข้ามาหรือว่าดวงดาวเปลี่ยนเนี่ยอาจจะเป็นช่วงดวงดาวของพี่เพชรจ้าที่เปลี่ยนแต่สังเกตไหมพอมีข่าวปุ๊บหลังจากข่าวออกไปปุ๊บรายการทีวีธุรกิจเขาผุดขึ้นมาแสดงว่าเทพอะก็ต้องปกป้องเขาการที่เขามีข่าวในช่วงนั้นคือเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยนะเขาอยู่อังกฤษ
ยังมีข่าวถึงเขาเลย
ใช่ขนาดอยู่ทางไกลยังมีข่าวแต่สิ่งที่สำคัญสุดคือเราไม่เงียบการที่มีคนพูดถึงเราแสดงว่าเราไม่เงียบแต่ถ้าไม่มีใครพูดถึงเราแสดงว่าถูกลืมไปแล้วดังนั้นบุโกะมองว่าตรงนี้จะเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสต่อให้พี่เพชรจ้าจะไปออกรายการไหนเพื่อจะไปตอบว่าจริงหรือเปล่าที่อักษรพอพานแต่พูดสุดท้ายคือวันนี้คุณมีธุรกิจอะไรวันนี้คุณมีงานอะไรโปรโมทได้ไม่ต้องไปเสียเงินค่า พี อาร์ นะอันนี้ พี อาร์ ได้ตัวเองตรงนี้แหละเทพประธานพรค่ะ
มาถึงพี่เพชรจ้ะ
จ้ะพี่เพชรจ้าตอบว่า
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
เพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นสายมูซะทีเดียวแต่ว่าแฟนเก่าเนี่ยภรรยาเก่าเนี่ยคือเป็นสายมูตัวยง เขาเลยผมเลยได้ซึมซาบวิชาจากเขามาเยอะ ว่าเหมือนกับการที่เราไปบูชาอะไรก็ตามเนี่ยคล้ายๆการไปหาหมอ คืออย่างสมมติว่าเราไปขอพรเนี่ย จะเรื่อง business ต้องไปให้ถูกที่ไม่ใช่ขอไปเรื่อยองค์นี้ business ก็ดันไปขอลูกกับแกอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องศึกษามาให้ดีก่อนซึ่งผมเนี่ยขอมาทุกที่ละแล้วก็ได้ตามที่ขอทุกที่ ใช่อย่าง
ถ้า business คุณต้องไปที่ไหน
ไปที่มาเก๊าวัดอาม่าที่อยู่บนเขา โดยการต้องต้องบนเอาไว้ด้วยว่าถ้าเกิดได้เนี่ย
จะกลับมา
จะเดินขึ้นเขามา ใช่
เดินขึ้นเขามามันไกลไหม
สองชั่วโมง ลากเลือดอ่ะ
แล้วพี่ไปมาแล้วแก้บนมาแล้ว
แก้มาแล้วอย่างพี่เนี่ยบนแค่ครั้งเดียวแต่น้องนิวเนี่ยสองรอบ ใช่เพราะบนสองทีถ้าเกิดขอลูกก็ต้องไป ในมาเก๊าเหมือนกันจะเป็นวัดที่มีสิงโตอยู่ในวัดและต้องไปลูบไข่มัน ใช่แล้วจะได้ลูกชาย
มีคนสนใจ
อ่า
ไปเร็วมาเก๊าใช่ไหม
ใช่ที่มาเก๊าครับ
พี่จอยค่ะแล้วพี่จอยตอบว่า
ราศี พฤษภทำไมต้องพฤษภ
ดูจากราศีของเขาแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มองแล้วแบบ อารมณ์ดีอ่ะหน้าตาแบบเป็นผู้ชายใจดีอบอุ่นแล้วก็เมื่อกี้ฟังว่าเขาก็สวดมนต์ ทุกคืนทุกคืนพอสวดมนต์ทุกคืนเนี่ยโชคดีมีชัยเนี่ย เทพน่าจะประทานพร
อวยความโชคดีมาให้
ในความโชคดีคนเราเนี่ยต้องสวดมนต์บ่อยๆพี่ก็รู้นะว่าเราต้องสวดมนต์บ่อยๆแต่บางทีเราก็เผลอเลยที่จะไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจิตเขาคงนิ่งอ่ะ
ผมมาโดนพวกครูบาอาจารย์ดุนะแบบว่าชอบเดินผ่านห้องพระบางทีเปิดประตูไปแล้วก็สวัสดีครับแล้วก็ปิดประตูแล้วก็เดินกลับไปทำงาน
สวัสดีพระ
สวัสดีพระในใจตัวเองเดินลงมา นี่เลวร้ายจริงเลยนะ
ต้องอย่างน้อยลงกราบแบบว่านะโมตัสสะสามจบก็ยังดี
ไงนิสัยไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ครูบาอาจารย์ว่าอันนี้ครูบาอาจารย์ว่า อ๋อโอเค
ช่วงนี้ดีดวงเปิดลุยสำเร็จทุกประการ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้
คนละแสนง่ายๆคนละแสน
โอเค
คนละแสน
น่ารักขนาดนี้ทำไมจะไม่โชคดี
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียอารมณ์เสียหนึ่งสองสาม
ร่วมเปิดศึกโดยลลิน พร็อพเพอร์ตี้ วัสลีนบอดี้วอชลูมินัสโกกลูตาโกร บริษัทอินทัชโฮลดิ้งจำกัดมหาชน เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง
ราศีใดในช่วงนี้โชคดีมีชัยพี่ฮาย
จริงๆแล้วทุกคนมีเทพหมดแหละเทพรักษาหมดแหละไม่งั้นพวกเราไม่ได้มาเป็นความเด่นในตัวเองแบบนี้ทีนี้อยู่ที่ว่า
ของคุณเป็นเทพอะไร
เทพเหรอ
มีคนบอกไหม
มีค่ะ
ของคุณเป็นเทพอะไร
เจ้าแม่กาลี
เจ้าแม่กาลี
เหมาะหน้าตาเหมือนอยู่นะ
ใช่ใช่
ทรงนะ
หลายคนบอกว่าอย่างนั้น
เจ้าแม่กาลี
แต่เขาไม่เคยไปมีองค์ท่านมาบูชาหรือว่าอะไรนะคือจริงๆอ่ะเป็นคนเป็นคนไหว้ได้หมดเลยโดยเฉพาะที่บ้านอย่างบอกพี่ลิงอ่ะก่อนก่อนนอนก็คืออาราธนาศีลห้าคือการถือศีลห้าหรือการถือศีลเนี่ยตอนเรานอนถือดีที่สุดเพราะเราไม่ได้พูดอะไรออกมาหรือว่าตอบโต้หรือว่าเล่นสนุกพลั้งเผลอในการพูดจาไม่เพราะผิดศีลหรืออะไรเงี้ยจะก่อนนอนถือศีลห้าทุกวัน
อ่ะแล้วคุณตอบใครอ่ะ
อ่ะยังไม่ได้ตอบเหรอโอเคราศีกุมทำไมต้องกุมน้องปราง
น้องปรางเนี่ยดูลักษณะน้องปรางแล้วน้องปรางเป็นคนที่ดูท่าทางนางมีเซนส์มีเซนส์เป็นคนที่มีเทพปกปักรักษาเราว่าน่าจะอยู่ใกล้ตัว
เขาเป็นคนมีนะนะเวลาเขาไปออกรายการนะไปออกรายการแล้วเขาไปร้องเพลงนะเขาเขายืนแสดงเนี่ยเราไม่สามารถละสายตาออกจากเขาได้เลย
นางดูมีออร่ามาก
เพราะเราต้องสังเกตเอ๊ะนี่คุณสุมณีหรือว่า
ย่าหนูอยากเป็นเพราะว่าท่านรวยมาก
เออ
แล้วพี่แพทย์ตอบว่า
ตอบตัวเองครับผม
ราศีพฤษภทำไมต้องพฤษภ
ผมมีสองเหตุผลเหตุผลแรกเลยนะครับก็สามสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่มีเราออกไปเลย
เล่นเกม
เล่นเกม
เล่นเกมอีกเหตุผลนึงก็คือว่าอันนี้มันเป็นเรื่องดีๆเราก็อยากให้เรื่องดีๆเกิดกับเราบ้าง
เอาเข้าตัวเอง
เอาเข้าตัวเองหน่อยนะรับรับรับสิ่งดีๆเข้าตัวหน่อย
แล้วพี่พี่สวดมนต์ทุกคืนพี่สวดบทอะไร
ผมก็บทพื้นฐานทั่วไปครับผม
สวดมนต์เย็นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อิติปิโสเอ่ยพาหุงเอ่ยชินบัญชร
อันนี้ก็ก็ยาวอยู่นะ
อาราธนาศีลนะครับก็ทั่วๆไป
ทั่วไปก่อนนอนไงจบด้วยแผ่เมตตา
อันนี้ที่พยายามจะทำให้ได้ทุกวัน
อนุโมทนา
ดีโมทนาด้วยอันนี้ดีงามมากครับผม
มีคนตอบเราด้วยนะ
ใช่
เขาบอกเราแบบเหมือนมีเซนส์มีคุยแบบสื่อสารกับใครได้เอาจริงๆมีไหม
ไม่มีหรอกค่ะหนูก็สร้าง character เฉยๆจริงๆร่างกายของเราเกิดมามันก็เป็นของเรามันไม่สามารถมีจิตวิญญาณอะไรมาแฝงได้หรอกค่ะ
นี่
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
แล้วปรางตอบว่าราศี
ราศี
เจ้าเจ้า
ราศีกุมทำไมต้องกุม
ก็ หนูรู้สึกว่าหนู โชคดีผู้ใหญ่รักแล้วก็ใครที่ได้เห็นหนูแล้วก็ได้คุยกับหนูอ่ะก็จะเหมือนจะแบบหลงรักไปเลยแม้แม้แม้ว่า character จะดูเป็นคนโหดแล้วแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้กระทั่งตอนนี้ครอบครัวทุกอย่างมีตอนนี้หนูก็มีหลานและมันทุกอย่างมันราบรื่นแมวเมือมันมันมีความสุขไปซัดทุกอย่างถึงแม้ว่าไม่ได้ร่ำรวยมากอะค่ะมาแล้วก็แล้วก็ค้าขายก็โอเคหนูหนูว่าหนูหนู happy ดีตอนนี้แล้วก็เราก็อีกสิ่งหนึ่งที่หนูปรับ mindset ตัวเองเลยเนี่ยในทางศาสนาพุทธอาจจะบอกว่าเราจะต้องแบบดีไปกับซะทุกคนแต่ในทางซาตานของหนูเนี่ยเนี่ยหนูถึงบอกว่าให้รักกับคนที่สมควรที่จะได้ความรักจากเราเท่านั้น
เพราะว่ารักคนผิดเราก็ hurt นะ
ใช่ค่ะจงควรรักษาพวกพ้องแล้วก็คนที่ดีกับเราไว้ก็พอ
ผมรักคุณนะผมรักคุณนะ
อ๋อไม่ต้องขับไปได้แล้ว
นะปิง
โชคดีมีชัย
นั่นคือราศี
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
จะให้คนอื่นทำไมล่ะคะ
นี่
เราก็ดีเฉพาะกับตัวเราเองสิคะ อะไรไม่ดีเราทิ้งให้คนอื่นกัน
แล้วอย่างนี้ไม่ดีทิ้งให้ใคร
ไอ้ปางไงคะ
มันรับได้
เห็นไหมเป็นเริ่มเป็นซาตานเหมือนหนู
อยู่เลย
รักเฉพาะคนที่เรารักได้เท่านั้นจบ
เดี๋ยวเลยอีกข้อนึงตอบ
ต้องคิดอย่าเอาเข้าตัวเอง
อวยอวย
คือรู้สึกว่าถ้าถ้าโจทย์มันคือว่าโชคดีมีชัยมันคือเหมือนกับว่าอยู่ดีๆได้อะไรมาโดยที่ไม่ต้องมิพยายามอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่เราเคยพยายามไปก่อนนั้นนั้นแล้วพยายามทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนตอนเนี้ยมันเป็นช่วงจังหวะที่ผลิดอกออกผลแล้วไม่ต้องพยายาม
เหมือนเราเหมือนเราวางมันไว้แล้วเราเราเติมปุ๋ยเติมดินเติมอะไรวันนี้รอแค่มันออกดอกอย่างเดียว
แล้วตอนนี้มันเหมือนกับมันก็ได้อะไรมาแบบว่าเออเหมือนเขาเลือกเรา มันมันได้มาโดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากมายแต่ว่าก่อนหน้านี้ใช้ความพยายามไปสุดพละกำลังแล้วนะครับพ่อเออตอนนี้มันเหมือนกับเก็บดอกออกผลถ้าจะเป็นช่วงนี้ก็ขอให้ เป็นเราแล้วก็แต่หนูคิดว่าข้อนี้มีหลายมีหลายชอยที่ได้ หลายราศีอะหนูว่าอย่างน้อยต้องมีสองราศีอะ
พี่ดาวตอบว่า
ราศีมังกรทำไมต้องมังกร
เขาเรียกว่าความมานะความตั้งใจแล้วก็ความเขาเรียกว่า ความมุ่งมั่นอย่างที่พี่เพชรจ้าเนี่ย
ครับ
ให้ห้านาทีนะ
ครับอย่างคือคือตั้ง ตั้งใจ ให้สิ่งดีๆเขาเขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ให้สิ่งดีกับใคร ใครก็ได้ให้สิ่งดีกับเรากลับ
ครับ
เราไม่ได้เลือกว่าจะต้องให้ใครหรือจะต้องให้ใครแต่ให้คนที่เขาจริงใจกับเรา
ครับ
ให้คนอย่างที่
ปางตาย
พูดไว้นั่นก็ถูก
ครับ
แต่ว่าอย่างที่พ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 ี่เพชรพี่ พี่เพชรจ้าทำเนี่ย
ช่วยไหม
คือความตั้งใจอ่ะอย่างที่เขาบอกเขาจะไปเปิดตรงรัชดา แล้วเขาเรียกว่าเนี่ยตรงนั้นอ่ะเป็นสิ่งที่มีอะไรที่ ไปไปเลย
รู้แล้วมาถึงลิลลี่ค่ะ และลิลลี่ตอบว่า
ราศี ราศีมังกรทำไมต้องมังกรโอ้ยพี่เพชรจ้าเยอะนะเนี่ย
ก็แกกำลังจะทำธุรกิจแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันก็ราบรื่นนับตั้งแต่ตอนที่แกคิดจนถึงตอนนี้แกกำลังจะทำจริงๆแล้วแล้วก็
จะไปเป็นลูกค้าเขาไหม
หนูอยู่ใต้อะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชะลอไว้นะลูก หมดอะไร
สิ่งที่อยากจะพูดออกไปทั้งนั้นเลย
ก็คือเด็กพูดหมดแล้ว
หมดแล้ว
ให้เขาพูดแทนให้เขาพูด
หมดแล้วแต่เมื่อกี้ที่ก็พูดไปปุ๊บเนี่ยไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะฉะนั้นถูกแล้วที่เดินหนี
เขาต้องขอบคุณเราใช่ไหม
ผมต้องขอบคุณเขา
เออไม่เห็นเขาวางแผนอะไรดีไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเขาวางแผนไว้แบบเป็นสัดเป็นส่วนไว้หมดเลยเหลือแค่ลงมือทำแล้วตอนนี้แล้วก็ คิดว่าน่าจะ โอเคมากๆเพราะว่ามันเป็นแหล่งที่คนอยู่เยอะ
ไม่ใช่น่าจะละโอเคเลยแหละ
ยูโด
แล้วยูโดตอบว่าราศี
ครับ
ราศีมิถุนทำไมต้องมิถุน
มันเป็นช่วงที่แบบเหมือนเพิ่งผ่านวันเกิดไปด้วยผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นช่วงที่แบบโชคดีมีชัยอะไรเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองดูพี่ปิงปองสิน่ารักขนาดนี้ทำไมจะไม่โชคดี อยู่ด้วยแล้วก็มีความสุขมีแต่แบบเขามีแต่เสียงหัวเราะให้กับให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย
แอบชอบเขาไหม
เขาน่ารักก็ เอฟ ซี เอฟ ซี
อย่าบอกรักเยอะก่อนที่จะเป็นเสียงหัวเราะมันจะเป็นเสียง
เสียวครับ
ออกแนวเสียวครับ
เออครับก็เลยเลือกมิถุนเป็นพี่ปิงปองครับ
โอเคครับ
อาจารย์หลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้โชคดีมีชัยคือราศี ไม่น่าเชื่อ ราศี ราศีกรกฎครับ
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียอารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย
ตอนแรกจะเอาตัวเองอยู่แล้วนะอารมณ์เสีย
โมโหจะอะไร
ราศีที่ในช่วงนี้โชคดีมีชัยได้แก่ชาวราศีกรกฎชาวราศีกรกฎนะครับเวลานี้เนี่ยดาวที่โคจรชุมนุมในเรือนการเงินมีทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธได้คู่ธาตุดาวพุธได้ทั้งเป็นราชาโชคและมหาจักรได้เป็นกำลังสำคัญเกื้อกูลในกิจต่างๆที่ได้กระทำดาวการงานก็เริ่มโคจรเดินหน้าใกล้จะเป็นเกณฑ์ที่ดีดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนการงานมีตำแหน่งเป็นราชาโชคจากเรือนสุภะมีโอกาสมีช่องทางมีลู่ทาง คุณต้องเลิกซึมเศร้ามาสนใจว่าเราจะทำอะไรที่ทำมาหากินโดยตัวเราโดยสัมมาอาชีวะ โดยหลักอิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาชีวิตเราเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ปากท้องเราความป่วยเจ็บก็ต้องเรา ถ้าเราไม่รู้จักดูแลตัวเองหรือเตรียมตัวให้พร้อมแล้วใครจะดูแลเราดังนั้นช่วงนี้โชคดีมีชัยโอกาสฟ้าเปิด คุณก็ต้องใช้กำลังกายกำลังสมองกำลังสติปัญญากำลังใจลุยสุดกำลังเพื่อให้เกิดโชคดีมีชัยอย่างมีตรรกะและเหตุผลถูกต้องไหมครับคุณที่เกิดราศีกรกฎช่วงนี้ดีดวงเปิดลุยสำเร็จทุกประการ ก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้โชคดีมีชัยได้แก่ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ
ถามหน่อยว่าที่บ้านเนี่ยหลังจากที่เราคุยกันว่ามีพระประธานแบบใหญ่มากสองเมตร
เปิดประตูไปอ่ะสมมติเราเดินเข้าไปอ่ะเหมือนกุฏิเจ้าอาวาส แล้วก็มีพระประธานนั่งอยู่แล้วเขาก็เหมือนนั่งอยู่ตรงนั้น
ตอนแรกที่พี่ไฮกลัวว่าเอ้ยมีพระประธานใหญ่มีคนเตือนว่าระวังเรื่องสุขภาพจะเจ็บป่วยนะสรุปไม่มีใครเป็นอะไรที่บ้าน
ใช่ เขาบอกว่าบุญเราอ่ะไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ไม่คนโบราณเขาถือว่าถ้าคุณบารมีไม่สามารถคุ้มพอเนี่ยคุณอย่าเอาแบบนี้มาไว้เช่นพระใหญ่เกินไปเช่นต้นโพในบ้าน
บุญเราถึงไหม
อะไรเงี้ยคือมันบุญเราไม่ถึง
แล้วก็แปลกมากตั้งแต่ได้มาเนี่ยสมมุติว่าเข้าบ้านมาปั๊บจอดรถปั๊บเข้าไปซ้ายขวาเทพ คุณเข้าบ้านดิฉันคุณต้องยกมือไหว้แล้วทุกคนต้องไหว้เลยอ่ะแล้วพอเดินเข้าไปในห้องอ่าทำงานก็จะมีเทพเต็มไปหมดเลยที่บ้านเนี่ยเหมือน
สำนัก
ตอนนี้แม่ไม่มีที่อยู่แล้วเพราะว่าแม่ต้องไปอยู่หลังบ้านเพราะว่าในบ้านเป็นเทพกับพระอยู่
เนี่ยตอนนี้ถ้าโทรไปเนี่ยก็นึกว่าพี่ฮายอยู่วัดเพราะพี่ฮายจะเปิดบทสวดให้กับพระประธานตลอดเวลาก็คือสองปีมาเนี่ยไม่ได้หยุดเลยสักวันเดียว
แล้วเรื่องเจ้าที่ล่ะเขาบอกว่าก็ดีมากเหมือนกัน
ดีมาก
เราเรารู้ได้ยังไง
ฝันเหรอแล้วเขามาเข้าฝันพี่ฮายไหม
ไม่เข้าเจ้าที่จะไม่มาบอกงี้พี่พี่ลิงเรารู้เลยว่าถ้าใครคิดไม่ดีกับเราในบ้านเนี่ยอยู่กับเราเนี่ยไม่นานเดี๋ยวไปไม่นานเดี๋ยวไป มันแปลกมากคือพระท่านบอกเลยเจ้าที่ดีมากแล้วถ้าใครคิดไม่ดีกับเราเจ้าที่ไม่เอาไว้ แล้วพี่ฮายหนึ่งทุกวันเนี่ยพี่ฮายจะต้องน้ำตั้งน้ำหนึ่งแก้วอยู่หน้าบ้านแล้วพี่ฮายจะต้องเปลี่ยนน้ำห้องพระทุกวันเหมือนเหมือนเงินเรายังอยากไหลได้เข้ามาทุกวัน
เปลี่ยนทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันพี่ลิงต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็มันก็ดีจริงๆเออเราก็คิดถึงเราเองเอาเข้ามาแล้ว ในบ้านเราก็ต้องมีน้ำมีต้นไม้ต้นไม้ที่มีชีวิตใบไม้ที่มีชีวิตและดอกไม้ที่มีชีวิตไม่รู้มันคิดเองรูปคนที่เสียชีวิตแล้วรูปของพ่ออ่ะพ่อเสียชีวิตปู่เสียชีวิตห้ามเอาไว้ที่คานตรงคานบ้าน
ก่อนหน้านั้นพี่
ก็เหมือน
ตั้งไว้ที่คานเหรอ
ไม่แล้วตำแหน่งที่พี่ตั้งตรงเป๊ะอย่างที่ที่ท่านบอกเลยพระมาสามองค์ก็จะบอกใครใครมาวางตำแหน่งอะไรให้บอกไม่ค่ะ
วางเอง
รู้สึกเอง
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 ว่าควรจะอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
ผมว่าพี่ฮายเป็นคนจิตใจดีแล้วก็เหมือนให้กับพี่น้องครอบครัวตั้งแต่นครสวรรค์ให้ทุกคนมาตลอดเวลา
นี่นี่ก็สร้างบ้านให้พี่สาวสามแสนกว่าบาทเนี่ยเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้ว
แล้วก็เอาพระองค์ใหญ่ไปอยู่ ที่เดที่เหมือนบ้านตัวเองตอนนี้พี่สาวอยู่นอกบ้าน เหมือนเดิมอีกแล้วเออแล้วก็มันแล้วแม่เมื่อเขาดูแลดีไง
ใช่รู้ไหมว่าหยิบจับอะไรตัวนี้เป็นเงินเป็นทองหมดเลยไอ้สิ่งที่เราไม่คิดว่าจะได้พี่ลิงพอไปทำได้เฉยอย่างงี้
เฮ้ย
อย่าลืมนะอย่าลืมพวกเราราศีสองราศี
ถ้าถูกวันที่หนึ่งงวดนี้
คนละแสนง่ายๆคนละแสน
โอเค
ถ้างวดเนี้ยไม่รู้ว่าออกอากาศไปเนี่ยนะถ้างวด
แต่ต้องถูกห้าใบนะใบเดียวไม่ได้
โอ้ห้าใบเลยเหรอ
ไม่ต้องมีข้อแม้ได้ไหมถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือคนละแสนคนละแสนไปเนี่ย
ครูครูครูไฮครับครูไฮถูกสองตัวก็คนละแสนได้
อุ้ยตายแล้วโชคดีจังเลย
เอออ้าวก็ขอให้พี่ไฮนะครับถูกเลขเด็ดเลขดีอะไรอย่างนี้ว่า
กันที่หนึ่งกันเลยทีเดียว
อ่ะข้อนี้เป็นไง
ข้อนี้นะคะไม่มีคนตอบถูกเลย
โอเคแก้มือกันใหม่ในข้อสองเดี๋ยวกลับมาสักครู่ครับ ราศีใดในช่วงนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์
ดูจากรูปร่างอันเย้ายวนของเขาเนี่ย
เชื่อว่าพี่เพชรจ้าไม่ได้ตามใครแน่นอนใช่ไหม
ถ้าไม่เขียนปิงปองก็หมาเหมือนกัน
นี่นี่ตอบไม่ถูกกันหมดเลย
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
อยากเป็นหมาตัวเมีย
ไม่น่าเชื่อครับ